นี่เป็นแค่ความสนุกเล็กๆที่ผมตัดมาให้เพื่อนๆดูกัน ทุกคนสามารถชมความสนุกแบบเต็มๆได้ที่ Twitch TV Nutza เพื่อนๆจะได้สนุกและมีอรรถรสในการรับชมให้มากที่สุด เกือบทุกวันเวลา สองทุ่มครึ่ง แวะมาบอกเฉยๆไปละจ้า
ไม่ให้เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งปะ
ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่มั้ง
เนื้อเรื่องกูดูมาแค่นิดเดียวนะกูไม่แน่ใจเหมือนกัน มาละ เวทรอ good luck โชคดี
โชคดี
โชคดีเลยกูจะโชคไม่ดีเพราะแมปนี่แหละ Turn on the sound for good experience โอเค turn on แล้ว หูฟังจากไอเพชรน่าจะใช้ได้อยู่
แล้วก็
This school
ดิสคูล
มีเรื่องราวมากมาย A student fell from เด็กตกตึกจากชั้น7
ที่โรงเรียน
อะไร student lock อะไรอะ
อินสคูล ทอยเล็ต
โรงเรียนปิด
ทูริ
แอนครูที่เต้นครูสอนเต้น ตาย มีครูตายมีครูนาฏศิลป์ตายที่ห้องดนตรี
Wow.
มันแปลแบบอังกฤษไง
น่ากลัว สคูลลีเจน
แปลว่า ตำนานโรงเรียน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ถ้วยแก้วอ่ะ
อุ้ยผิดแก้ว
ถ้วยแก้ว I will be talking Ghost don't really exist jump scare อะไรอ่ะบอกโง่
มอง
อ๋ออันนี้คืออารมณ์เราเล่นผีถ้วยแก้วกันอยู่
ปลาข้างหลังน่ากลัวมากเลย
Oh my god it's moving เอ้ยมันไปคำอะไรอ่ะ ถางอะไรอ่ะ
ไม่ได้ดู
อะไรอ่ะมอม
ฝั่งมึงอะอ่านได้ฝั่งกู
เดท ตาย ตายปะเอาเฮ้ยเหี้ยไฟดับไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้
Turn on flashlight เร็ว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 วิ่งวิ่งเตรียมวิ่ง Turn on เอ้ย get out มานี่มานี่มานี่ไปไหน ไปไหนวะ
อุ้ยมี stamina ด้วยอะไร exit ไม่ไปมี jump scare
เอาใช่เหรอ
ไม่รู้เดาเอา
ใช่เหรอ ใช่เหรอไอ้เหี้ยมาแม่งก็หลอนเลยไอ้เหี้ยมันแอบหลอนจริงเลยเนี่ย ขอไปได้ไหมไอ้ควยเอ้ย The Junior อะไรอะ The key is in teacher room โอเค ไป teacher room ไปห้องพักครูห้องพักครูคณิตเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย ตรงนี้เปิดได้
เออระวังระวังระวัง
อ๋ออันนี้ห้องเดิม
เอาเหรอ ไม่แล้วไปไงอ๋อไอ้เหี้ยแล้วใครมาวางโต๊ะวะ เฮ้ย
เอ๊ะ
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย มาทำไมไม่ต้องมา หา key หา key
ตามสไตล์ อะไรอ่ะอ๋อตัง
ตัง <laughs> มี key ไหม
ไม่มี
เออไปที่อื่นต่อ เนี่ย teacher room
นี่เข้ามา แล้ว
I think key somewhere in the room ฉันว่า มี key อยู่ในนี้ key มันเปิดอะไรได้ไหม
ประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้
อ้าวแล้วมันจะอยู่ไหน
นี่ ล็อก
That's key locker ต้องหากุญแจล็อกเกอร์เหรอ Find the code นี่เหรอ
อะไร หาโค้ด
อ้าว
อ๋อสวัส
ไอ้เหี้ยมีไฟตั้งแต่แรกก็ไม่บอกไอ้ควยเอ้ย From teacher นุ้ย teacher of science class อ๋อคือ เราต้องไปห้องวิทย์เหรอ
น่าจะใช่ไปหาคุณรู้
เออ หา
เปิดไม่ได้
ครูควยอะไรมาอยู่ตรงนี้วะประตูนปะ
ต้องรอ ใช่ใช่
เออ หาครูนุ้ย
นี่เดินหาประตูก่อนไปเปิดไฟ เฮียแม่งเก็ยีเรียงอย่างนี้อีกแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยหมาหอนทำไมวะไอ้เหี้ย หมาหอนทำไมวะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแต่ดาววันนั้นสวยไงเฮ้ยเปิดได้ปะ
ได้ ยุบ
ห้อง science น่าจะห้องสุดนั่นปะ
นี่
นี่ science ห้องหน้านี่ห้องไอ้นี่ มาสอบครูปาเออ ไอ้เหี้ยห้องชัดเจนเลยเหี้ยโต๊ะเหมือนกันเลย
เปิด
<laughs> เดี๋ยวครูปายืนอยู่มาให้ท่องไอ้เหี้ยเชื่อกู
ตั้งหาโค้ดยังไงอะ
เออโค้ดไหนวะ มันน่าจะมีแบบสมุดอะไรปะ
ตรงนี้เปิดได้หนิ
เออไปเปิดเลย อยู่ในห้องไอ้เนี่ย ในเก็บไนโตรเจนเหลว มีไฟไหมวะ ไอ้เหี้ยโรงเรียนไม่มีไฟ นี่ปะ finally เจอโค้ดแล้ว ไหนอะ
183
183 183โอเคกลับไปห้องเดิมเฮ้ยรอด้วยดิน้อง
ได้เลย
เสียงอะไรอะ
ไปกันดีกว่า
เมื่อกี้เสียงอะไร
อะไรเรื่องกันไม่รู้
เออ ไปไหนต้องไปเนี่ย เสียงเฮ้ยพี่บอสออกมาไอ้เหี้ยบอสออกมาไอ้เหี้ยปิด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 ไอ้คุย
พี่ติ๊บ
อ้าว
อุ้ยแต่ตีมยากไม่พอ
มันเกิดไหนอะ
เปิดห้องแรกเลย
มา มันอยู่ห้องสองตอนเนี้ย
อ๋อมันย้ายไปนู่นแล้ว
ไปไงวะ ประตูอยู่ไหน
สุดนู่นเลยอะ
เอ้ยออกสายได้ปะ
มันอยู่ไหน ไปแล้ว
โอ้กูโดน อ๋อมันไปหมดเลยมันไปหมดเลยมันต้องไปคนหนึ่ง นี่ไงมาใส่นี่ตู้เซฟ
เนี่ย
อ๋อไอ้ผีอันนั้นคือผีที่โดดตึกตายเออปฏิปต่อละ คอเลยหักใช่ปะ
นี่กุญแจใช่ใช่
ไป <coughs> ไอ้เหี้ยแต่มันมีนางรำวะในเรื่องอะ
แล้วกลับไปห้องไหนนี่
เออวะ
ห้องนี้เหรอ
ใช่เหรอ ใช่แหละ
จะ รู้อีกวะเนี่ย
ห้อง เอ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
ก็คิดว่า ห้องนี้ไม่ใช่หรือว่าใช่
ห้อง มันบอกให้ไปที่บันได
ใช่
go to stair เอ้ยจริงๆเนี่ยกู กดชิปกูวิ่งไม่ได้นี่
ลอง reset
ละ มา เออไปเปิดไอ้นี่ไว้ไอ้ที่มัน ให้ตรงไป ชิปหายแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะข้างหลังข้างหลังไปวิ่งตรงเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ผีควยดิ ชิบหาย stamina หมด stamina หมด ตรงตรงตรงเนี่ยตรงเลยตรงเลยตรงยาวตรงยาว
โอ้รอดแล้ว
อ้าวห้องน้ำควยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยซ่อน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  ซ่อนซ่อนไอ้เหี้ยกูจะซ่อนยังไงอะ
ไปห้องน้ำไงมันจะมีให้กดตรงประตูอยู่
ไม่รู้ กูซ่อนมุมอะ
ไม่รู้กูซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
กูซ่อนห้องน้ำกูซ่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเข้าไปไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยกูโดนควยไอ้เหี้ยมึงควยอะไรวะไอ้เหี้ย รอดปะ
รอดเลย
อ๋อนี่ไง What did the door go ไม่มีไปทางไหน
อะไรอ่ะ
แล้วไปไงอะ
นั่นสิ
มันงงว่าทำไมมีสารในนี้ ไฟอะไรอะไฟ
มีอะไร
lighter อะไรอะ ปอนอยู่ไหน
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่
มันบอกอะไรไฟ offering อะไร เส้นไหวเหรอหรืออะไร
เออน่าจะใช่หาของมาไหว้
โอ้ยเหี้ยกูต้องไหว้เหี้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยสาวโคตร
ปิดเสียงเพื่ออรรถรส
ไฟอะไรเตอร์
อะไรอ่ะ เนี่ยไฟแช็ก
เออ
นั้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ตามอยู่ มันหาอะไรมั่งไฟล์ lighter office เหมือนธูปปะธูป
รูปแล้วก็อะไรสักอย่าง สาวโคตรน่ากลัวเลย มี jump scare เนี่ยตรงเนี้ยนี่ไง
ไม่รู้ ไม่รู้ เอ้าทำไม
อุ้ย เอ้า
เฮ้ย ทำไมตายอ่ะ
เอ้ยตาย อะไรตายอ่ะ
สารมึงคุยอะไรครับเนี่ย
อะไรตายวะ
เออ ไม่ตาย
ไม่รู้
เฮ้ยเหี้ยเป็ดปอนกูรู้แล้วเหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยมันมีเป็ด เหี้ย มันมีเป็ดตามไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ เกิดมายังเกิดยัง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมแม่งเหี้ยเป็ดตาม แล้วแม่งไม่เห็นไปหาของใหม่
หลบในห้องน้ำไม่ได้ด้วย
ไปเช็คอยู่ไหนวะนี่ ปึ๊บ
เอ้า
เป็ดอยู่ไหน อ้าวทำไมกู
กูตาย
ไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยสารคุยอะไรก็ไม่รู้ แล้วแม่งมีผีอีก สารห่าอะไรมาตั้งห้องน้ำ
แล้วนี่ไงมันมีอะไรอะคนที่ตายในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ
นี่ไง
เฮ้ยเหี้ยตกใจเหี้ย <laughs> ตกใจอ่ะเหี้ย
โอเควิ่งได้ไม่มีละ
เออสารกินหนู <coughs> กดเลย นี่เดดแรด อ๋อเหี้ยจะปลดล็อกประตูให้กู
อยู่ในห้องน้ำต่ออะไรอะ
Get out แล้วไปไหน
ไปนู่น
มันมีนางรำด้วยนี่หว่า
ออกจากที่นี่
แม่แล้วคือกูงงว่าทำไมมันลงมาตรงบันไดแล้วทำไมไม่พ้นตึก
อืม
<coughs> แต่โครงสร้างเหมือนตึกไอ้นี่เลย ตึก5ชั้นอะที่โรงเรียนอะ
อืม นี่เลย
Performance Room
อ๋อมีไฟ
มันเป็นครูใช่ไหมที่ตายอ่ะ Thai music room
ใช่ใช่
สวัสดีครับคนดูสองคนสวัสดีครับ นี่เหรอห้อง Thai music room
เปิดไม่ได้ อะไรอ่ะ
This key
เจ๊
<coughs>
ต้องหาของมาใส่เหรียญสามเหรียญ
มันบอกให้ไปห้องไอ้เนี่ย ห้อง performance เมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้ห้องอะไร
อืม
อันนี้ห้องอะไร
เปิดไม่ได้
อ้าวเฮียแล้ว
ดูดิ
เฮ้ยเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย เต็มเลย เอาไงอะ มันต้องไปอะมึงนำไหนไหมกูกลัวนางรำ เฮ้ย อย่ามานะ ชิบหายแล้ว แล้วกูจะ ไปแล้ว มีไหมห้องเนี้ย
มีอะไรอ่ะ
นี่ไงเล่นซอ เอ อูเซิง อูเซิง ซาเนล ซาเนล อย่านะ ครูนิ่ง ครูนิ่ง อย่า
อะไรอ่ะ
โค้ดคืออะไร
อะไรอ่ะ
5 อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ คุยเฮีย คุย นี่ไง 5 5 เอ้า แล้วทำไมเป็นเงี้ย
โอ้ ต้องไปหาโค้
ดมาได้ แต่
อันนี้คือ5อะไรมันเนี่ย
คุยปิ้ง
กูปิงอ5คืออะไรวะ เดี๋ยวกูไม่อยากเดินไปห้องนั้นแน่มันน่ากลัวไอ้เหี้ย
ห้องต่อไปอ่ะ
เออ เฮ้ยโดนด้วยดิเนาะ เปิดไว้กันเปิดไว้กัน ไปได้อ้าวชิบหายห้องดนตรีไทยอันเนี้ยของเนี่ย ระวังเนี่ย เหี้ยแล้วนะ
มด
นี่อะไร5
I lost my อะไรอ่ะ I feel next week
ไม่รู้ มึงช่างเถอะ
ไปต่อไปต่อ มันสุดแล้วอ่ะแล้วต้องไปห้องนางรำ
ไม่เอาได้ไหมเนี่ย
แต่งงอ่ะนี่มันเขียนว่าอะไรอ่ะจริง
มันเขียนว่า5 หรืออะไรมันอะ
นี่มันเขียนอะอะไรอ่ะคุยพิง
กูปิงอออโต้ฟิดเดอร์คืออะไรวะ
ไม่อ่านว่าอะไร
อันนี้คืออะไรคูปิงอไม่เท่ากับไม่เท่ากับ5คืออะไร
Google Translate
ลองใส่5แม่งหมดดิ ไม่มีอะไรเลย กูไม่อยากไป มึงนำนะมึงนำนะ
ได้แต่ขอหาความหมายของนี้ก่อน
คืออะไรอันไหนมันเป็นออะไรคูปิงออะไรอะไม่เท่ากับ5คืออะไรไม่รู้ แล้วมันให้เราหาเหรียญ
ถ้าเหรียญก็อยู่ในตู้นี้
ไหนตู้ไหน
คุยเพียงอ
อ๋อคุยเพียงอเออนี่ไงคุยเพียงอ5เออครูอะไรกูงงอะคุยอะ คุยเพียงอเดี๋ยวลอง search ดิมีไหม นี่ไงปอนใช่คุยเพียงอเป็นเครื่องดนตรีไทย
งั้นอะไรก็ยังเป็น5
อันนี้คืออะไรไม่รู้ต้องไปห้องนั้นอะไอ้เหี้ยมันไม่มีอะ ที่หมามันก็หอนกันมันเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้ยมาไม่ก็หอนกัน
มีเปลี่ยนไหม
หรือว่าอันนี้5และอัน
5 4 2 3
5 4 2 3เออลองดิ 5 4 2 3มีอะไรไหม
ไม่มี
หรือนับผิดเปล่า หรือสลับกันเปล่าอันนี้อะไร3 3 2 3 2 4 5เออลองดิ ไม่3 2 4 5ดิ เอาเฮียเลย เปิ๊บเปิ๊บ ก็ไม่มีอะไร คืออะไรวะ
อ๋อมันว่างอ่ะคือเพียงอก็อะไรเนี่ย
ฮะ แอลโต้อะไรอะ แอลโต้ฟีเดอร์ แอลโต้ฟีเดอร์มันคืออันเนี้ยดูดิ ซอซอป่ะไม่ไม่ไม่ซอ
อืม
แอลโต้ฟีเดอร์อันเนี้ยมันคืออะไร
ขอดูแป๊บ
มันต่างไงวะอันนี้เป็นหัวอย่างงี้อันนี้ป่ะสามอันนี้คือสาม
อือฮึ
คุยเพียงอมีเท่าไหร่5 5 3อันนี้5อันนี้3
ไฟเตอร์คืออะไร
ไฟเตอร์ต้องดู
อ๋อไฟเตอร์จระเข้มีหนึ่ง
เออแล้วสุดท้ายล่ะ ซอปอลิโอซอ
ก็เป็น อือฮึ
ซอมีสองเอ้ยไม่ใช่ดิ ซอมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งซอมีสี่ ไม่มีเลย ไม่หรือผิดวะ คุยมีห้าอะคุยเพียงออ่ะแล้วไปแอลโต้ฟิลเดอร์
หรือว่ามันคืออันเดียวกันนะสองอันเนี้ย
เออว่ะว่าอันเดียวกันนี่หว่า
เพราะว่าจระเข้มันอยู่ตู้ตรงนี้มีอันเดียว
แอลโต้ฟิลเดอร์มีเท่าไหร่มี5 5 5แล้วต่อไป จะเข้
หรือสองวะ
จะเข้
สอง
จะเข้มันมีบนพื้นอีกหนึ่งนะ
ก็เป็นสองแล้วก็
เออ
โซโปราโน่นี่คืออะไรวะ
ซอไอ้มันกลมๆอ่ะมีสี่ก็ถูกว่ะ
มีสี่ ไปห้องนางรำกัน
งงกันมันวะ หรือมันให้เราเล่นห้องนั้นก่อนแล้วค่อยมาดูห้องนี้บอลมันมีไฟไอ้เหี้ย
กูก็ว่าทำไมมืด
ทำ ไหนไฟ
ๆห้องเมื่อกี้เปิดที่เปิด
อ๋อ นี่เปิดแล้วมีดวงเดียว
เดี๋ยวแป๊บ stamina หมด stamina หมดแป๊บนึง
หมดเหมือนกันหมด
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน เตรียมวิ่งเลยเตรียมวิ่งกูว่ามา ทำไม ชฎาแม่งเป็นสีทองเลย <laughs> ตามฉบับเป๊ะเลยไป เดินก่อนแล้วค่อยวิ่งนะ บอกเดินก่อน
แจกอย่าหันมานะกลัว
อย่านะ อย่านะ กลัวอะไรอ่ะคอยคาด้าเฮ้ยปอนมันหันมาไปเร็วมันหันมาจริง
ไปไปห้องนี้
เอ้ยห้องนี้ดิ ห้องแจ็ค
เอามาใส่ก่อนไง
อ๋อเออว่ะ อย่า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  โอเคโอเคไหน ใส่อะไร เนี่ย
เออ
ไฟครบ 3คอยคุยกูหายไหนอีก2วะ
ใส่ไป อย่าหันมานะกลัว
เอ้ยเจออีกอันละเจออีกอันละ
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ หาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
อันนั้นเปิดไปเล่นหรอ
เออกูกดผิด <laughs> หาอีกอันหนึ่งอะ แสดงว่าอยู่ห้องไอ้นั่นปะ
ห้องคล้องเหรอ
เออมึงเก็บห้องของมีไหมมึงเก็บมาปะ
อย่าง อันเมื่อกี้มึงเจอตรงไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย
อ๋อ
มีปะ
เก็บไปเลย แล้วแววอ่ะ
มันหันเนี่ยเห็นไหม
ห้องนี้ก็ไม่เปิด
อ่ะแล้วมันไปต่อได้อีกปะ
อ๋อนี่ไง
เออ
มันเป็น
ไอ้นั่นห้องอะไรอ่ะ
อะไรวะนะ ไอ้ไหน
ห้องแปลงนู้นอ่ะ
อันที่เป็นสี่อันนั้นมีกี่อันวะน่ะ ห้าหกเจ็ด เปลี่ยนสี่เป็นเจ็ด
<laughs> แลดูวุ่นวายไอ้เหี้ย แม่งครูเพียงอ้อ <laughs> ครูเพียงอ้อ ยุ่งงอะไรวะครูเพียงอ้อ
ห้า แล้วก็เป็น หก อันนี้มีหก
เออ
อาลอตอะไรเนี่ย อาโต แล้วก็อันนี้เป็นห้า ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
อ๋อ หลายตู้
สาม
สองก็เป็นสี่ ได้แหละ
เออเหี้ยกว่าจะได้อะไรอ่ะเออนี่ไงเหรียญอันสุดท้ายไป กูกลัวนางรำมันมาวะมันแปลกๆอ่ะ
จริง
ดูไว้หน่อย
ไม่มีนะ
อย่านะ
วิ่งแล้ววิ่ง
อย่านะอย่านะอย่านะกูขอร้องอย่านะ
นี่ไม่มีอะไร <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีอะไรต้องดูหลังได้ไอเนี่ย
เอา
อะไร
ไอเอ้าแล้วกูก็ใส่อันนี้ หรือมันต้องมาทีละอันหรืออะไร ก็กูเก็บมาสามอันแล้วอะ
มึงลองใส่ครบดิ
ใส่ไปหมดแล้วนี่ ในตัวกูมันไม่มีแล้วอะ
อยู่ อาจจะอยู่ในของ มาห้องคล้องเร็วนัด รออยู่หน้าประตู
วิ่ง เชี่ย stamina หมดควยเลยตอนนี้ ไฟเปิดไปสิ แล้วนี่มันเขียนอะไร
อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง
อะไรอะ มันหล่อนห้องนางหลับห้องเดียว
ห้อง
ห้องอื่น
ห้องรางวัลยังไม่น่ากลัวต้องดูตอนได้กุญแจก่อนว่ามันจะเป็นไง
แต่ตอนหันกลับมาแม่งมันมองจริงนะ
จึ๊บ เฮ้ย
เรียน
มันหันมา
ใช่ไงกูบอกแล้ว เร็ว ได้แล้วนี่
เอากุญแจมาน้อง
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงไอ้เหี้ยปิดเสียง เฮ้ยไม่เอาเหี้ยไม่เอาอย่าปิดประตูน้องปิดประตู รอเหี้ยอะไรเราปิดประตู รอเหี้ยอะไรเราปิดประตูสวย เฮ้ยมึงมารับควยเลยหน่อยไม่เอา ไม่
กุญแจ
เอากุญแจ
ต้องวิ่งฝ่าไปนะ
เฮ้ย ฮะ
ต้องวิ่งฝ่าไป
มันทำอะไรไหมดูดิ
มืดอะไม่เห็นอะไรเลย น้องอย่านะ ไปเลยจ้า
คือ ผมมีปมจริงๆ ไปนี้ไปนี้ ปอน
ไปไป
อะไรฟ้าๆไอ้เหี้ยตรงนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะเขียวๆนะมึงเห็นไหม
สมุดอะ โอ้วิทยุ
อ๋อ
นี่ไงกุญแจ
โอเค ปิดได้ไหมสวย ปอนรอด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง
โอ้ยบอกมาลุง เฮ้ยต้องวิ่งกลับอีกก่อ
กูว่ามาว่ะรอบนี้เอ้ย stamina หมด stamina หมดรอกันรอกัน
หมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน
ตอนตรงนี้อ่ะถ้ามันมาวิ่ง วิ่งไปที่ห้องนู้น go to performance room performance room คือห้องไหน
ห้องห้องนู้นแหละที่เอาเหรียญไปใส่ได้เลยใช่
โอเค มันไม่ติด เฮ้ยเสียงไอ้บอลมันมาแล้วมันมาแล้วเยี่ยมไปเร็ว
เฮ้ยเหี้ย
เร็ว เร็ว
ยิง
เร็ว มาแล้วรอด ปิดประตูสวย
เปิดกุญแจได้มึงเนี่ย
เปิดไง
อ่า
สบายชิวๆเรื่องชิวๆไอ้เหี้ย
ไม่กลับไปแล้วนะ
อย่านะไม่เอานะทางนั้นอะไม่เอานะคือผีทุกตัวไม่มีปัญหาเว้นนางรำอันนี้เรื่องจริงนะผู้ชมคือผมกลัวมาก
นี่ นี่คี
ๆชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ย
มึงเอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันมานะรับมานะไอ้เหี้ยเปิดเร็ว
เปิดไม่ได้
เอาทำไงอ่ะมันมาได้ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะมันตามมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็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 วฮึดจะมึดจะมึดจะมึดฮึดจะมึดจะมึดเร็ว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 วิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง หนทางแห่งแสงสว่าง
เร็วกว่านี้
มาแล้วกูเปิดมาโคแล้วเร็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 ว อี
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เร็วสุดแล้วสวย อ้าว ยังไม่หมดเหรอ
เอา
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไปไหนไปไหนตรงนี้ตรงนี้
ไม่รู้เดินมั่วแล้ว
เบเกอร์เบเกอร์เอ้าไม่ติด เชี่ยห้องนี้มันจะมีนะ
นี่ไงขึ้นมาบนเวทีเลย
นู่นเนี่ย
กลัวอะไรที่นั่น
แดงๆอ่ะ
อันนั้น exit ป่ะ
เออว่ะ
แฮ่อย่ามาแล้วตรงเนี้ย กลัว
Control room
อุ้ยมันจะมีหน้าก็หมด
เนี่ยห้อง
เปิดไฟ
แล้วไงต่อ
นั่นสิแล้วไงต่อ อย่าบอกนะว่าสับให้ครบอ่ะ
ชิปหายแล้ว No the power บอล บอลบอลไปแล้วบอล บอล ทำไงอะ
ตาย
หนีไงอะ
ไม่รู้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วไปไม่ได้โอ้มันโง่มันโง่ อีลาตีมึงโง่ ดูปากกูโง่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา Turn on the power แล้ว power อยู่ไหนอะ
คือชื่อจุ๊
จุกเลยจุกเลยสวย มันตามกูเหี้ยโดนแล้วกู
เปิดไงอ่ะในห้องนี้ไม่มีอันนี้
โดน เปิดอะไรได้ไหม
เปิดอะไรไม่ได้เลยในห้องเนี้ย
เอ้ามันเปิดยังไงอะ
อ๋อ เดี๋ยวมันเพิ่งไอ้ มึงเห็นเบเกอร์
บอลมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย สวยเออวายอีควายไอ้โง่ไอ้ควายวายวาย
นี่ อุ้ย
อะไร
จากเลื่อน
เอ้า
อุ้ย
มันต้องเปิดเลยไอ้เหี้ยไอ้ผีควายไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงควายอะไรไปเปิดอะไรเร็ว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  ควายอะไรมึงอะมึงควายอะไรวะไอ้เหี้ย
เอาเศร้า
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่แหละไอ้เหี้ยเปิดไหนอะมาละ
มันยังไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะจะบอกนะต้องเดินเข้าไปในฉาก
ไม่มันเปิดไงอะ
เฮ้ยเทิร์นพาวเวอร์
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามาในห้องนี้เลยโย
ไม่มันเปิดตรงไหนอะ
เปิดแล้วเปิดให้แล้ว
วายอีควายวาย
เดี๋ยวดับอีก ว่าดับอีกแน่เลย
นั่นไงมันเปิดตรงไหนอะปอน
ใช่
เปิดตรงไหนอะ
มึงอยู่ห้องนู้นไปเลย
ใช่กูอยู่ห้องเนี้ยมันเปิดตรงไหน
มันมีเบเกอร์ที่เราเดินผ่านมา
หรอ
แต่ว่าดับครั้งนี้กูไม่รู้แล้วว่ามันไอ้นี่ตรงไหน
เอ๊ะ สวย
นี่ไง
อ๋อคือต้องเดินไปเรื่อยๆเหรอเกาะไปเรื่อยใช่ไหม
มันจะมีไอ้นี่เบเกอร์ที่เราเดินผ่านนะให้สับ
มาปอนพ้นแล้วมา
โอเค แต่ไม่น่าหมด
ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> หนักกว่า map ผีอีกเพราะมัน map คนไทยไงมันแบบอะไรเป็นไทยเราจะชินไง ไอ้เหี้ย เออ
เหี้ยแหละ
เออฮะ เฮ้ยมันจะบอกโรงเรียนอยู่ในป่าช้าบอกเราด้วยดิ เฮ้ย มึงคุยอะไรครับเนี่ยโรงเรียนเนี้ยไอ้เหี้ยกูงงเลย
แล้วต้องไปไหนอ่ะ
นี่ปะแดงๆอะไรเนี่ย
ไหนวะ
สารนี่แก้วเหรอ ปอนมาแก้ว
โอ้ย
ไหนอะ
ข้างหลัง
มึงคุยอะไรครับเนี่ยกูเบื่อมึงว่ะไอ้เหี้ย
อะไรอะ
กูโดน
แบอีท จบเกมจบแล้ว
จบแล้วไง There is legend about this school โอเคจบสักที
เออ
เชี่ยคือสรุปมันก็หนีไม่รอดใช่ไหม
เออ
เชี่ย เอ็นจบละ เออกว่าจะจบไอ้เหี้ย ไปวันนี้พอเท่านี้ปอนหรือไหวหรือไง